มีช่วงเวลาหนึ่งของการเดินทางที่คุณจะเริ่มเห็นภาพบางอย่างเกิดขึ้นแบบชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะคุณพยายามมากขึ้น แต่เพราะความพยายามที่ผิดเริ่มหายไปจากหัวใจคุณแล้ว สิ่งที่คุณเคยต้องบังคับ เคยต้องวางแผน เคยต้องคอยประกอบมันเข้าหากันด้วยความเหนื่อย กลับเริ่มขยับเข้ามาใกล้กันเอง เหมือนชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ที่เคยกระจัดกระจาย ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาต่อกันอย่างพอดี โดยมีอย่างเดียวที่คุณนั้นทำ ทำใจให้พอ ให้พอดี และให้ตรงกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ นี่คือช่วงเวลาที่หายาก เพราะมันเป็นช่วงที่คุณจะเริ่มเห็นว่า เส้นทางภายนอกไม่ใช่สิ่งที่ต้องจัด แต่มันเป็นสิ่งที่จัดตัวเองตามความนิ่งภายในของคุณ บางคนกลับเข้ามาในเวลาที่เหมาะเจาะ บางโอกาสเข้ามาแบบไม่ต้องวิ่งหา บางคำตอบที่เคยค้างอยู่ก็นิ่งพอที่จะเผยออกมา บางความบังเอิญเริ่มซ้อนทับกันจนคุณต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่แค่บังเอิญอีกต่อไปแล้ว ทั้งหมดนี้เริ่มเกิดขึ้นเพราะคุณไม่ได้เดินตามความกลัวอีกต่อไป แต่คุณได้เดินตามความอยากที่แท้จริง และความแท้นี่เองที่เป็นแรงดึงดูดให้เส้นทางทั้งหลายที่เคยตีวงอยู่ห่างๆ เริ่มวิ่งเข้ามาอยู่ในแนวเดียวกับชีวิตของคุณ นี่ไม่ใช่เวทมนต์และไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่มันคือธรรมชาติของจังหวะภายในที่ตั้งมั่นพอที่จะกำกับทิศทางภายนอกได้ โดยไม่ต้องออกคำสั่ง สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของช่วงเวลานี้คือ คุณไม่จำเป็นต้องมองหาสัญญาณที่ใหญ่โต เพราะชิ้นส่วนแรกของสิ่งที่ใช่ มักจะเข้ามาแบบเงียบที่สุดและเบาที่สุด จนถ้าคุณไม่ช้าลงพอ คุณอาจมองข้ามไปเลย มันเริ่มจากปรากฏการณ์เล็กๆเหล่านี้ บางคำตอบที่คุณเคยรอ กลับมาถึงแบบไม่ได้ลุ้น บางตัวเลือกที่คุณเคยลังเล กลับถูกเฉลยให้เห็นชัดว่า อันไหนคือของจริง บางเรื่องที่เคยซับซ้อน อยู่ๆก็เรียงตัวเป็นคำง่ายๆ บางคนที่คุณคิดว่าจะไม่เจอกันอีก กลับปรากฏตัวขึ้นในจังหวะที่คุณพร้อมจะฟังมากกว่าเดิม ลักษณะร่วมของทุกเหตุการณ์คือ มันไม่ได้พยายามเข้ามา แต่เหมือนขยับมาอยู่ในระยะที่คุณเห็นชัดขึ้นเอง นี่คือสัญญาณแรกที่บอกว่าจักรวาลกำลังหยิบชิ้นส่วนบางอย่างที่เคยเกลื่อนอยู่รอบตัวคุณ แล้วค่อยๆวางมันเข้ามาใกล้กัน รอให้คุณมองเห็นความเชื่อมโยงที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ในช่วงนี้คุณอาจเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่ใช่เริ่มมีเค้าลาง โอกาสใหม่เริ่มสอดคล้องกัน โดยไม่ได้นัดหมาย คำตอบบางอย่างเริ่มไม่ต้องคิดเยอะ และเส้นทางข้างหน้าเริ่มมีลำแสงนำทางบางๆที่ไม่เคยมี สิ่งเล็กๆเหล่านี้คือจุดเริ่มของภาพใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้น เพราะทุกเส้นทางที่ถูกมักเริ่มต้นด้วยสัญญาณเบาๆ เหมือนจักรวาลกำลังพูดว่า ตรงนี้ลองสังเกตดีๆ และเมื่อคุณเปิดใจรับสัญญาณเล็กๆเหล่านี้ สิ่งที่ใช่จะเริ่มเข้ามาหากันเอง ไม่ใช่เพราะคุณบังคับมัน แต่เพราะคุณนั้นนิ่งพอให้มันเคลื่อนเข้ามาในจังหวะของมันจริงๆ วันที่ 244 เมื่อสิ่งที่ใช่เริ่มเชื่อมต่อกันเองทีละจุด เพราะเมื่อภายในของคุณนั้นนิ่งพอ เส้นทางภายนอกจะเริ่มประกอบตัวเหมือนชิ้นส่วนที่รอเวลามานาน เมื่อคุณเริ่มเห็นสัญญาณแรกของสิ่งที่ใช่นั้นเข้ามา ท่าทีของโลกภายนอกจะเริ่มเปลี่ยนไปอีกระดับหนึ่ง จากจุดแยกๆที่ดูไม่เกี่ยวกันกลายเป็นเส้นบางๆที่เริ่มเชื่อมเข้าหากันอย่างมีความหมาย สิ่งที่เคยเป็นเพียงเหตุการณ์เล็กๆ เริ่มมีความสอดคล้องบางอย่าง เหมือนมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่เกิดขึ้นเพื่อพาคุณไปยังจุดเดียวกัน โดยไม่บอกตรงๆ คุณจะสังเกตว่าคนสองคนที่คุณเจอในเวลาที่ห่างกัน กลับพูดถึงเรื่องเดียวกัน งานที่ดูไม่เกี่ยวกัน กลับโยงมาสู่โอกาสเดียวกัน ความคิดที่เคยบันทึกไว้แล้วลืมไป กลับถูกหยิบขึ้นมาซ้ำอีกครั้ง โดยเหตุการณ์ภายนอก ไอเดียบางอย่างที่คุณคิดว่าไม่สำคัญ กลับกลายเป็นประตูไปสู่ความชัดเจนใหม่ นี่คือภาวะที่เส้นทางเริ่มประกอบตัวเอง โดยคุณไม่ต้องไล่ตาม ไม่ต้องประติดประต่อ ไม่ต้องเร่งให้มันชัด เหมือนจักรวาลกำลังใช้แสงบางเส้น ลากเชื่อมจุดที่เคยกระจัดกระจายเข้าหากัน จนเกิดเป็นรอยต่อใหม่ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในเส้นทางนี้ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ คุณเริ่มเห็นความหมายของเหตุการณ์ย้อนหลังด้วย บางเรื่องที่เคยไม่เข้าใจ เริ่มย้อนกลับมามีบทบาท บางประสบการณ์ที่เคยคิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านไป กลับกลายเป็นชิ้นส่วนสำคัญของภาพใหญ่ที่กำลังก่อตัว มันไม่ใช่การขยับของโชค และไม่ใช่การทำนายอนาคต แต่มันคือการที่สิ่งที่ใช่เริ่มสื่อสารกันเอง เหมือนจุดต่างๆบนแผนที่กำลังเชื่อมเส้นให้คุณเห็นว่า เส้นทางที่คุณกำลังเดินกำลังกลายเป็นภาพเดียว และเมื่อคุณมองเห็นลายเส้นแรกของภาพนั้น คุณจะรู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่การประกอบด้วยพลังของคุณ แต่มันคือการประกอบด้วยพลังของสิ่งที่ใช่จริงๆในชีวิตของคุณ มาดูเทคนิค 3 เทคนิคของนักรบ การยืนอยู่ตรงกลางของเส้นทางที่เริ่มประกอบตัวเอง เมื่อเส้นต่างๆเริ่มเชื่อมเข้ามาหากันเอง ความท้าทายของนักรบไม่ได้อยู่ที่ทำอย่างไรให้มันเร็วขึ้น แต่คือทำอย่างไรให้ตัวเองไม่ไปขัดจังหวะเส้นทางที่กำลังไหลมาถูกทางแล้ว นี่คือ3ทักษะที่สำคัญที่สุดในการยืนอยู่ในตำแหน่งที่ทำให้ภาพใหญ่สามารถประกอบตัวต่อไปได้อย่างลื่นไหลที่สุด เทคนิคที่1 ไม่เร่งตีความภาพ ให้ภาพค่อยๆชัดในเวลาของมัน นักรบรู้ว่าเมื่อภาพใหญ่เริ่มก่อตัว สิ่งที่ต้องทำไม่ใช่การรีบอธิบาย แต่มันคือการเปิดพื้นที่ให้ชิ้นส่วนเหล่านั้นเข้ามาได้ครบก่อน วิธีการฝึกเมื่อคุณเห็นจุด 2-3 จุดเริ่มเชื่อมต่อกัน อย่าเพิ่งรีบสรุปว่านี่คือเส้นทางของฉันแน่ๆ หยุดหายใจลึกๆ2ครั้ง ถามตัวเองว่าฉันกำลังตีความหรือกำลังฟัง ถ้ายังฟังไม่ชัด วางการตีความไว้ก่อน ตัวอย่างคุณได้รับงานใหม่ที่ดูเข้ากับคุณมาก พร้อมกับมีคน2คนผู้สนับสนุนในทิศทางเดียวกัน แทนที่จะรีบล็อกตัวเองไว้ในคำว่านี่แหละคือทาง ให้คุณเปิดใจต่อไปอีกหน่อย เพื่อรอดูว่าจักรวาลกำลังประกอบภาพอะไรให้คุณเห็นจริงๆ เทคนิคที่2 อยู่กับจังหวะจริง ไม่ใช่จังหวะอยากได้เร็ว เส้นทางที่ถูกจะประกอบชิ้นส่วนตามจังหวะของมัน ถ้าคุณพยายามดึงเร็วเกินไป ภาพจะเพี้ยน ถ้าคุณผลักตัวเองช้าเกินไป จังหวะจะหลุด นักรบยืนอยู่ตรงความพอดีระหว่างทั้งสองอย่างเสมอ ไม่ดึง ไม่ต้าน วิธีการฝึก ในแต่ละวันให้ถามตัวเองว่า วันนี้จังหวะของฉันคือค่อยๆเดินหรือรอ ถ้ารู้สึกคัน อยากรีบอยากดึง ให้หยุดก่อน ถ้ารู้สึกชัด อยากขยับเล็กๆ ให้เดินก้าวเดียวพอ ตัวอย่าง มีโปรเจกต์ที่ทุกอย่างเริ่มเข้าที่ คุณอยากพุ่งทำทั้งหมดในทีเดียว แต่ใจลึกๆนั้นบอกว่า วันนี้ทำแค่ส่วนเล็กพอ เมื่อคุณเดินตามจังหวะจริง คุณจะไม่เผลอทำลายจังหวะที่กำลังประกอบตัวให้คุณ เทคนิคที่ 3 ให้โลกประกอบภาพต่อ คุณทำหน้าที่แค่จัดใจให้ตรง เมื่อตัวต่อนั้นเริ่มเข้ามาใกล้กันเอง หน้าที่ของนักรบไม่ใช่การเอามือไปรวบรัด แต่มันคือการอยู่ในภาวะที่สอดคล้อง เพื่อให้เส้นทางภายนอกสามารถต่อภาพได้ โดยไม่สะดุดวิธีการฝึกทุกคืนก่อนนอน ให้ถามตัวเอง2คำถาม คำถามแรก วันนี้ใจฉันอยู่ในทิศเดียวกับสิ่งที่ฉันกำลังเดินไหม คำถามที่2ฉันได้เผลอเร่งอะไร โดยที่มันยังไม่ถึงเวลาไหม จากนั้นให้คุณปรับใจให้กลับมาอยู่ตรงกลาง ไม่ตื่นเต้นเกินและไม่กังวลเกิน ตัวอย่าง คุณเห็นความชัดของเส้นทางใหม่ แต่วันนี้เหนื่อยมาก นักรบจะเลือกพัก ไม่ใช่กลัวโอกาสหาย เพราะรู้ว่าเส้นทางที่ใช่จะไม่หนีไปไหน และยิ่งคุณพักอย่างถูกจุด โลกก็ยิ่งประกอบชิ้นส่วนให้คุณเร็วขึ้น เส้นทางจะประกอบตัวเองได้เมื่อคุณไม่ขัด ไม่เร่ง และไม่ตีความเร็วกว่าที่มันให้สัญญาณ หน้าที่ของนักรบคือ ยืนในตำแหน่งที่นิ่งพอ เดินพอ และฟังพอ เพื่อให้สิ่งที่ใช่นั้นสามารถเชื่อมเข้าหากันได้อย่างสมบูรณ์ สรุปกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่1 ไม่เร่งตีความภาพ ปล่อยให้เส้นทางที่กำลังก่อตัวค่อยๆชัด ไม่รีบสรุปก่อนที่ข้อมูลนั้นจะครบ เทคนิคที่2 อยู่กับจังหวะจริง ไม่ใช่จังหวะเร่ง จังหวะของเส้นทางจะประกอบตัวตามเวลาที่มันต้องการ ไม่เร็วและไม่ช้า เทคนิคที่ 3 ให้โลกประกอบภาพต่อ คุณจัดใจให้ตรง หน้าที่ของคุณคือ รักษาใจให้ตรงกับทิศทาง ส่วนโลกจะจัดเหตุการณ์ให้เอง เมื่อคุณเริ่มเห็นว่าชิ้นส่วนภายนอกค่อยๆเชื่อมเข้าหากันเอง คุณอาจเริ่มสัมผัสถึงสิ่งหนึ่งที่ลึกกว่านั้น มันไม่ใช่แค่เส้นทางภายนอกที่กำลังก่อตัว แต่มันคือแนวทิศภายในที่กำลังคมขึ้นทีละน้อย เส้นทางที่ใช่ ไม่เคยเริ่มจากแผนที่บนโต๊ะ ไม่เคยเริ่มจากข้อมูลที่ครบถ้วน และไม่เคยเริ่มจากการพยายามจับทุกอย่างให้ชัด เส้นทางที่ใช่ เริ่มจากเสียงบางอย่างที่เงียบมากในใจ เสียงที่คุณไม่ค่อยได้ยินในตอนที่ชีวิตยังสั่น เสียงที่คุณไม่ได้สังเกตในตอนที่กำลังรีบหาคำตอบ แต่เมื่อภายในของคุณนั้นนิ่งพอ เมื่อความอยากที่ไม่ใช่ได้หลุดออกไป และเมื่อเส้นต่างๆเริ่มประกอบกันเอง โดยที่คุณไม่ต้องควบคุม สิ่งหนึ่งจะเกิดขึ้นแบบเดียวกันกับนักรบทุกคน นั่นคือ คุณจะมองเห็นทิศก่อนที่โลกจะวางเส้นทาง มันไม่ใช่การทำนาย ไม่ใช่ญาณพิเศษ และไม่ใช่การคิดฝันไปเอง มันคือภาวะที่โลกและใจเริ่มคลิกกันในจังหวะเดียว จนคุณสัมผัสได้ว่า ข้างหน้ากำลังเปิดออกไปทางไหน นี่คือช่วงเวลาที่นักรบหลายคนเริ่มรู้สึกว่า ฉันยังไม่เห็นเส้นทางจริงๆ แต่ฉันรู้แล้วว่าจะต้องไปทางไหน และนั่นเองคือสัญญาณในวันที่ 245 เมื่อคุณเริ่มเห็นเส้นทางก่อนที่เส้นทางจะปรากฏ เพราะใจที่นิ่งพอจะมองเห็นทิศก่อนที่โลกจะวางเส้นทาง เราจะพาคุณไปสำรวจภาวะที่ลึกนี้ ภาวะที่คุณเห็นทิศ แม้เส้นทางจริงจะยังไม่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำ เมื่อใจนั้นนิ่งพอ ทิศย่อมชัดก่อนทางเสมอ แล้วคุณจะได้เห็นว่าการเดินในภาวะแบบนี้ คือสิ่งที่ทำให้นักรบนำหน้าชีวิตตัวเองได้หนึ่งก้าวเสมอ โดยไม่ต้องเร่งแม้แต่นิดเดียว